ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบาเจาะ ภายใต้การบริหารงานโดยนางนุรไอนี ติสมานิ สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม ดังนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน รับการนิเทศติดตามโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้ การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning การมีส่วนร่วมของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC จากสถาบัน กศน. ภาคใต้ ในวันที่ 11 กรกฎาคม ณ สรช. บ้านบือเจาะ สถาบันศึกษาปอเนาะอัลฟุรกอน ตำบลปาลุกาสาเมาะ บุคลากรครู สกร. อำเภอบาเจาะ ดำเนินการสอบกลางภาคประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 กศน. ตำบลทั้ง 6 ตำบล สถาบันศึกษาปอเนาะ 7 แห่ง ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน 2 แห่ง ในวันที่ 27 กรกฎาคม งานการศึกษาต่อเนื่อง
โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 กรกฎาคม ณ ตำบลกาเยาะมาตี และตำบลบาเระเหนือ งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านนักศึกษา กศน. อำเภอบาเจาะ ในวันที่ 15 กรกฎาคม กิจกรรมรับมอบหนังสือบริจาคจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบาเจาะ ในวันที่ 26 กรกฎาคม
งานการศึกษาอื่นๆ
กิจกรรมเยี่ยมบ้าน ผู้บริหารและคณะครู สกร. อำเภอบาเจาะ ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักศึกษาที่พิการและมีฐานะยากจน ในวันที่ 15 กรกฎาคม ณ บ้านบือเจาะ ตำบลบาเจาะ
ผู้บริหาร สกร. อำเภอบาเจาะ ร่วมเป็นวิทยากรในโครงการพัฒนาและยกระดับศักยภาพอาสาสมัคร กศน. ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ในหัวข้อการสร้างจิตสำนึกการเป็นจิตอาสา ผู้บริหาร บุคลากร และอาสาสมัคร กศน. สกร. อำเภอบาเจาะ ร่วมกิจกรรมบริจาคและรับบริจาคมอบของช่วยเหลือนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์โกดังดอกไม้ไฟระเบิด ในตลาดมูโนะ จำนวน 15 ราย ในวันที่ 31 กรกฎาคม ณ สกร. อำเภอสุไหงโก-ลก ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ